ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มมีเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ของอาจารย์เซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่แปดเมษายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองสามเก้า ห้าสี่ห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าห้านะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง พี่น้อง จักพระเจนว่างได้ให้บน ให้ล่างออกให้บนออกล่าง ครับ ห้าเก้าเลขออกล่างเก้าห้านะครับแต่ว่าส่วนล่าง จับอาจารย์จับคู่บทึกนะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าเลขวิ่งนะครับ แปดกับเก้าครับ มาเก่านะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเข้าแต่ว่าจับคู่มาเข้าตัวบน <laughs> เอา พิจารณาใส่พอเตรียมได้จีว่าผิดหรือว่าถูกพี่น้อง นะครับเนาะ ขันตามพ่อเตรียมกะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างก็คือว่าผิดนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยัง เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะกับอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ วันพุธ ครับบนวิ่งลูดพี่น้อง หนึ่งกับศูนย์ จับคู่เน้นๆพี่น้อง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ โอ้ งวดนี้สามหางตัวเน้นพี่น้อง ตัวกันนะพี่น้องเนื้อกัน เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับ กันเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์พี่น้องเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ เอาเน้นพี่น้องเน้น เอาคอยปังๆเด้องวดนี้อาจารย์แตกทั้งบนทั้งล่าง ครับส่วนล่างนะครับ แปดกับเก้านะครับ เน้นนะพี่น้อง ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้านะครับ ครับตัวกันสี่แปดสี่เก้า ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ เน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับกันเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ครับส่วนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าตัวเน้นนะครับสี่ตัวส่วนตัวกัน สี่แปดสี่เก้านะครับ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะอีพี่เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาแตกทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม